พระเจ้าทำอะไรเราบริโภคโดยต้องการแซ่บต้องการนั่นไม่ได้ทำมาจากที่ไหนเล่นกันเท่าไหร่เนี่ย นี่เราน้อมมาอ๋อจิตเราแส่สายออกนอกแล้วไม่ละอายเลย หิริธรรมเราเสียแล้ว แต่ยังบ่ยันอนุเศรษฐีไม่ได้กินอ้อยทำไมอ้อยมัน สองสามวันเถอะนะอย่าอ้อยขาไก่นะ อย่ามาเคี้ยวให้ แต่มันทำในเคี้ยวที่ไหนมันตายให้เกิดเป็น ลูกดวงเนี่ย เนี่ยโคตกะเศรษฐี อดีตชาติเมียเขากินเด็กพอดี เอาไปทั้ง อันนี้มันแซ่บมันถึงเอา ทีนี้นางเมียก็แล้วผลมากเห็นเขา ให้เหลือครึ่งชานะเจือให้ตัวเองกิน เมื่อพอดับหิวเนี่ย นั่นก็เลยมา น้องก็เมตตา ปกติข้าวไปย่างก็แซ่บนะน้องให้เราเลยเพิ่มแซ่บสอง ในคืนนั้นเลยตายกันมา ทีนี้ตายแค่นั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยใต้เตียงเศรษฐีเขาเลี้ยงมา นี่เหมือนเป็นหมาตรงเมียถ้าเป็นในโทษตรงนี้ไม่มีปัญหาโอ้ หมามันโชคดีนะ โอ้ เราเองยากจนอดกินเนยอันนี้มาเล่นชีด เลยติดประวัติ หมาที่มันมีบุญ ติดเป็นประวัติขนาดแล้วก็ขาดใจตอนนั้น เนี่ยมาเจ็ดสิบห้านั่นเนี่ย การสนทนาธรรมการคุยธรรมตามหลักทางศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสเป็นมงคล เป็นเหตุแห่งความเจริญและมงคลมังคละนิดงพยากจำนั้นไม่จำนั้นไม่รู้เป็นเหตุแห่งความเจริญ ก็ต้องทำความเข้าใจว่าสนทนานั้นคือลักษณะที่ไหน การสนทนาการคุยการเจรจาปราศัยระหว่างกันและกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป อาจจะเป็นสามคนสองคนสามคน เขาเรียกว่าเป็นคณะพอสี่คนก็เรียกสงฆ์ พอห้าเรียกว่าปัญจวัคคีย์ยี่สิบเรียกวิสัชติวัคเป็นลำดับขึ้นไปทีนี้เจ็ดสิบหกการสนทนาปราศัยนี้เป็นส่วนดีอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดความเข้าใจการปฏิบัติอย่างนี้อย่างไหนถูกการปฏิบัติอย่างนี้อย่างไหนผิดเนี่ยต้องศึกษานะ ที่ได้เราฟังเอาบุญนะว่าตายลูกเดียวหรือที่ทำไปดีอย่างไรเสียอย่างไร ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์กันไปในตัว ท่านเรียกว่าธรรมสากัจฉานั่นการสนทนาธรรมนี้เป็นมงคลคือเป็นเหตุให้ถึงความเจริญ แต่ธรรมสากัจฉาการสนทนาธรรมนั้นจะต้องมีเหตุมีหลักประการแน่ เรามาจะติดจิตนิรฉาน นิรฉานไปขวางท่านยกตัวอย่างว่าการพูดการเจรจาเหล่านี้ไม่ได้เป็นไปเพื่อที่จะลดละเลิกทุกข์เป็นไปเพื่อ เพิ่มหรือก่อหรือเติมให้ เกิดความทุกข์มากยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่ตรงตามหลักธรรม ไม่เป็นไปเพื่อที่จะละ โลภโกรธหลง จึงเรียกว่าเดรัจฉานกถา เนี่ยเดรัจฉานเนี่ยแบบขวางเนี่ยโทษเลยควายงออะไรมันไปไม่ได้แค่ถ้าเวลาเล็งนี่น้ำนางที่มันนั่นอยู่ขึ้นมาได้ เล็งอะไรมันจะไหน เอเล็งภาษาเหลเขาเรียกว่านั่นละวันนอนวันนั่นละ นี่ว่าแปลบ้างครับไอ้นั่นละแบบคนคือเป็นพอเป็นคนในบ้างบางคราวยังว่ามันก็เป็นคนบางคราวมันก็นี่ นี่เรียกว่านั่นละศัพท์บาลีก็ตรงครับเนี่ยคนไทยอ่านว่านอนไม่ตรง ว่านั่นละเนี่ยว่าแปลบ้างนั่นละคน แล้วพอเป็นคนได้บ้าง เป็นบางจังหวะครับทีนี้ถ้าเราลงไปอย่างนี้แล้วก็จบเหตุอย่างด้วยทักษิณทักหายมันวันวันมันรอดเนี่ยอันนี้วันนี้ทั้งหมดวันนี้เนี่ยอ่านถึงหรือเปล่า ไอ้ตรงสารพันปัญหาน่ะ บุรีรัมย์เป็นหนี้ ห้าพันสามร้อยล้านเนี่ย อันนี้ต้องต้องเกือบเกือบแสนคนนะทีนี้เขาแก้ไข ชดเชยหานี่มัน ใช้ใหม่เลยสามสี่สามสี่หมื่นเนี่ยทีนี้ยังเป็นหนี้กันนะยังตกค้างห้าพันสามร้อยล้านมาหมายเลขสองของประเทศไทยเอ๊ะเราเอ๊ะหมายเลขหนึ่งใครหมายเลขหนึ่งตกโคราชหกหมื่นกว่าล้านนั่นนี่เรียกว่าทำให้อีสานหายจนโอ้ ถ้าแจ้งทุกจังหวัดไปแย่เลยแสนกว่าล้านเกือบสองแสนล้านที่ทักษิณทำเอาไว้ แต่ไม่มีใครรู้สึกตัวเลยเนี่ย แล้วก็มันจนจบปัญหาเนี่ยครับถ้าทักษิณตายตัวเดียวทุกอย่างล้มเหลวเนี่ย เนี่ยเกือบสองแสนล้านก็แล้วทีนี้ประเทศไทยจะทำยังไงเนี่ยนี่คือปัญหาใหญ่ โอ้นี่เลยว่าทำให้เจริญขึ้น ให้หลวงบอกว่าที่ต้นทางระวังน้ำจะทำนั่นเมืองหายนะ เนี่ยใช่ไหมห้าพันสามร้อยล้านที่ที่ปีบุรีรัมย์นี่จะใช้ได้โอ้ไม่ใช่บาทสองบาทจับขายทั้งหมดจังหวัดบุรีรัมย์มันจะได้หรือเปล่า โอ้ยตายเนี่ยมันไปถกนี่เอาไว้ นี่นะโอ้ ต้องหลักพุทธศาสนาเข้าไปใช้มันถึงจะได้ พุทธศาสนาให้มามุกต่างๆลดลงลดลงดังลดท้ายเรือ มีเรือ ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้หมดหนี้แล้วต้องมีเหลือสต็อกเอาไว้ มันเป็นอย่างนั้น นี่วัดเรามันป่าดอยดงดิบเนี่ยอนาถาเน็ตอนาถใช่ไหม ที่เราเป็นหนี้ใครที่ไหนเลยเป็นไง เขาจะว่าผิดหลักธรรมผิดได้ยังไงเลยเนาะ นี่วัดโด่งดังต้องหมด ต้องเอาเหรียญเอาของหลอกใคร ไม่งั้นก็อดข้าว เนี่ยวัดพัฒนาตัวอย่าง ไม่รู้อะไรก็ไม่ เป็นต่อมาเนี่ยเพราะว่าไม่ตรงตามหลักธรรมไม่เป็นไปเพื่อจะละโลภโกรธหลงจึงเรียกว่าเดรัจฉานคาถาคาถาเป็นคำพูด การพูดการคุยจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามถ้าไม่เกี่ยวกับธรรมวินัยแล้วพระพุทธเจ้าเรียกว่าเดรัจฉานคาถานั้น วินัยใช่ไหมข้อข้อเลยพระเนี่ยเรียนนักธรรมตีโทมัน อะไรไม่ดีเนี่ยประเภทนี้ต้อง เลิกละต้องลุทิ้งเห็นไหมอะไรดีเนี่ยต้องน้อมเข้ามา ใช่ทำปันถึงจะอันนี้แล้วมันเสร็จแล้วเนี่ยคุณอาธาสีจริงๆก็จะไปปองหอมปองกระเทียมใช่แล้วโอ้พุทโธธัมโมสังโฆ นี่แล้วก็มันนี่นะมาทำมานี่นะมาตั้งสติเกิดปั๊บ คนที่ดำหมดไปยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ถ้าประเภทอะไรซุ่มซ่ามวุ่นวาย ลดลงลดลงก็ตั้งกระทัดรัด นะแค่โกยขยะเป็นคนอะไร เหลือกระทัดรัดเนี่ย เราปล่อยมันควัดเองโอ้ บอลแตกแล้วก็ไม่ตรงสเปคด้วย นี่เกิดเตือนก่อน อย่างนี้นะโย อ้าวนี่ไอ้ตรงนี้ เพราะว่าที่เรื่องนี้มันใกล้ๆจะเอาว่าฝนตกปั๊บไอ้ลงที่ดินเราเกี่ยวมามันหยุดมาหยุดมันก็ต่ำมันไม่ตรงดับเลยเนี่ยนะเกินไม่หน่อย เนี่ยพรุ่งพรุ่งนี้ไปเจอฝนตก รถเหยียบไปหน้าเป๊ะเลยง่ายแล้วก็เร็วมัน เป็นงั้น ทุกสเปค เออเรื่องงานเนี่ยงานมันเป็นกิจกรรมเป็นวัตถุ ที่เราต้องมีธรรมมีวินัยเข้าไป ที่ถ้าทำกรรมทำเวรเนี่ยวินัยไม่มีกี่ปีกี่เดือนมันก็โง่อยู่อย่างนั้น พอให้ไปทำเองเราไม่ว่างไปดูไม่ได้นะ นี่ต้องสอนมันเราจึงต้องเหนื่อยหน่อย ที่วันนี้มันไม่เคยทำพอบอกว่ามันมันทำได้นะ มันดีขึ้นเยอะนะเป็นอย่างนั้น ถ้าเรางวดหน้าไปเอ้ยไปทำตรงนั้นทำแบบนี้ เราไม่ต้องไปดูละมันจะทำได้ ยังดีกว่าใกล้ๆจะเสร็จอยู่ตรงนี้ แผ่วๆหน่อยนะเนี่ยแต่งามขึ้น พอแค่นั้นมันบอกถ้างวดอีกงวดหลังเราไม่ต้องแล้วพอมันมันเป็น